สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อความสำเร็จที่คุณกำลังจะได้รับ Four of Swords Nine of Cups Nine of Wands Five of Cups อืม Three of Swords ความสำเร็จที่คุณกำลังจะได้รับ Understanding Concentration Decision ความสำเร็จที่คุณกำลังจะได้รับเร็วๆนี้นะคะ พลังงานของคุณนะมันขึ้นถึงเรื่องของความผิดหวังความเสียใจหรือ ความเจ็บช้ำน้ำใจในอดีตอาจจะเคยถูกทำร้ายจิตใจหรือสูญเสียอะไรมานะคะหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจแล้วมันยังทำให้คุณรู้สึก เอ่อ เจ็บปวดหรือยังเสียดายสิ่งต่างๆที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย แต่ทีนี้ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ มันคือเรื่องราวดีๆนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะมีคนที่อยากจะมอบความรักให้คุณมีคนที่มีความรู้สึกดีๆจะให้คุณน่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่าถ้าคุณจะเปิดใจ โอเคคุณก็อาจจะเจอความรักใหม่ๆมันขึ้นในเรื่องของการเยียวยาการรักษาบาดแผลการรักษาจิตใจ ตัวคุณเองจะเป็นคนที่สามารถเยียวยาตัวเองได้ในระดับหนึ่งและ จะมีคนที่เข้ามามอบความรู้สึกดีๆความหวังดีอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนของเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ตัวญาติสนิทมิตรสหายอะไรของคุณก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆที่จะเข้ามาเป็นคนรักหรือมีความรู้สึกดีๆมีความรักดีๆที่อยากจะมอบให้คุณอยากจะขอโอกาสจากคุณอะไรแบบนี้ อืม อะไรเก่าๆ อะไรที่มันจบไปแล้วเนี่ย คุณจะ เหมือนเข้าใจมากขึ้นน่ะ คุณจะเข้าใจในในสิ่งต่างๆมากขึ้น จากที่เอ่ออยู่กับความเจ็บปวดมานาน อยู่กับความทุกข์มานาน มีคำถามว่าทำไมเขาถึงทิ้งเราไป ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับเรา มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ แต่มันเป็นเรื่องปัญหาในชีวิตส่วนตัว เช่นในที่ทำงานอย่างเงี้ย เช่นไม่ถูกกับเพื่อนร่วมงานคนนึง ทำไมเขาถึงเกลียดเรา ทำไมเขาถึงไม่ชอบเรา ทำไมเขาถึงคอยขัดขาเราอยู่เรื่อยเลย อะไรแบบเนี้ย คุณ มีความกังวล มีความทุกข์ใจ มีความแบบไม่เข้าใจ แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันทำอะไรผิดอย่างนั้นอย่างนี้ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ คุณจะเรียนรู้ว่า เออ คือเราไม่สามารถไปบังคับจิตใจใครได้ ใครจะคิดยังไง หรือใครจะรู้สึกยังไงเนี่ย คุณจะเข้าใจโลกมากขึ้น รู้ว่าอะไรเป็นอะไรมากขึ้น แล้วพอคุณอยู่ในจุดที่เหมือนตื่นรู้อะค่ะ คุณก็เหมือนจะเยียวยาตัวเองได้ เข้มแข็งมากขึ้น แล้วพร้อมที่จะก้าวต่อไป พร้อมที่จะ move on พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป คุณจะไม่สนใจกับเรื่องราวในอดีต เรื่องราวที่เจ็บปวด คุณจะไปสนใจอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตของคุณมากกว่า แล้วคุณจะให้ความสนใจกับชีวิตส่วนตัว ความสุข ความ เติบโต ความก้าวหน้ามากกว่า อืม มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกทำเพื่อตัวเอง และคุณจะทำได้ดีด้วย นะคะ คุณจะเดินต่อไปได้ แล้วคุณจะเข้มแข็งมาก คุณจะโตขึ้น คุณจะเข้าใจอะไรอะไรมากขึ้น ต่อให้คุณต้องเจอปัญหาเดิมๆอีก คุณก็ไม่มีปัญหาละ คุณรู้วิธีจัดการกับปัญหา นะคะ เอ่อ ความสำเร็จในเรื่องงาน ในเรื่องความรัก ความรักเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะ ถ้าคุณจะเปิดใจ อืม แต่ถ้าคุณไม่เปิดใจ ต่อให้มีคนเข้ามา เดี๋ยวเขาก็ผ่านไป เข้าใจไหม คือมันอยู่ที่ตัวคุณเองด้วย บางคนเนี่ย คุณอาจจะแบบไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามา แต่ว่าฉันจะรักตัวเอง ฉันจะดูแลตัวเอง ฉันจะฮีลลิ่งตัวเองให้ได้ อ่า นั้นก็โอเค ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ไม่ว่าจะมีใครหรือไม่มีใคร จำไว้นะ คุณต้องฮีลลิ่งตัวเองให้ได้ แต่พลังงานของคุณอ่ะมันขึ้นเรื่องของการ healing อยู่แล้ว แล้วก็ understanding มันเหมือนกับคุณเข้าใจ คุณรู้วิธีจัดการกับความทุกข์ของตัวเองแล้ว รู้ว่าต้องทำยังไงนะคะ อืม เอ่อ และบางคนถ้าคุณพร้อมที่จะเปิดใจ คุณก็อาจจะมีรักใหม่ๆ มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็อาจจะได้สดใสซาบซ่าอีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องของงาน ในเรื่องของงานเนี่ย เอ่อ อย่างที่บอกอะ บางคนอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือมีปัญหากับเจ้านาย หรือมีปัญหากับคนรอบข้าง หรือ หรือมีปัญหาในเรื่องของตัวงาน ทำอะไรแล้วมันผิดพลาด มันไม่เป็นไปดั่งใจ มันไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังจากนี้ไปนะคะ คุณจะเหมือนมีพลังมากขึ้น อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วอ่ะ คุณเหมือนทำความเข้าใจกับมันแล้ว แล้วคุณก็เลือกที่จะเดินหน้าต่อ เลือกที่จะพัฒนาตัวเองต่อ เรื่องนี้ฉันเคยทำผิดพลาดใช่ไหม งั้นฉันโฟกัสเรื่องนี้ให้มากๆ ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆ ฉันจะต้องเก่งขึ้น ฉันจะต้องดีขึ้น จะต้องพัฒนาตัวเองให้มากขึ้น ดูมีไฟ ดูมีความแบบ มีความ active มีพลังที่พร้อมจะมุ่งไปข้างหน้า พุ่งไปข้างหน้า แล้วก็คุณจะทำได้ดีด้วย หน้าที่การงานของคุณ หลังจากนี้มันจะไปได้ดี มันจะเติบโต มันจะ ด้วยความมุ่งมั่นของคุณอะ มันจะทำให้คุณอะ ก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่งนะคะ ไหนมีอะไรอีกไหม เอ่อ แนะนำนิดหน่อยนะคะ แค่เรื่องของความคิด เรื่องของความอ่อนไหวทางอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย พยายาม พยายามดึงตัวเองออกมาให้ได้ บางเรื่องเข้าใจแหละว่ามันเจ็บปวด บางเรื่องมันผิดหวังมากๆ อะไรอย่างเงี้ย คุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากๆนะ คุยกับตัวเองให้มากๆ คุณรู้สึกยังไง คุยกับคนที่อยู่ในกระจกอะค่ะ มอง มองดู คือคุณไม่ต้องไปคุยกับใครหรอก ไม่จำเป็นต้องไปหาที่ปรึกษา ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอดูหรืออะไรทั้งนั้นน่ะ คุยกับตัวเองเนี่ยแหละดีที่สุด เพราะตัวคุณเองจะเป็นคนที่เข้าใจตัวเองได้ดีที่สุด ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้สึกยังไง รักตัวเองให้มากๆ ถ้าไม่มีใครเข้าใจคุณ อย่างน้อยๆ คนในกระจกอะเข้าใจคุณ ถ้าไม่มีใครรักคุณ คุณก็จำไว้อย่างน้อยๆ คนที่อยู่ในกระจกอะรักคุณมาก อืม แล้วก็ พยายาม ให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงหน้า ให้ความสำคัญกับคนที่รักคุณมากๆนะคะ ถ้า เห็นตัวเองซึมเศร้า มองในตัวเอง เอ่อ มองตัวเองในกระจกแล้ว เห็นว่าคนตรงหน้าเนี่ยกำลังซึมเศร้า หน้าตาดูเหี่ยวเฉา ดูโทรม คุณจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย มันไม่ได้แล้วอะ ฉันจะอยู่แบบนี้ไม่ได้ ฉันจะปล่อยให้คน คนเนี้ยเป็นแบบนี้ไม่ได้ ฉันต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง ฉันจะต้องสวย ฉันจะต้องหล่อ ฉันจะต้องพัฒนาตัวเอง ฉันจะต้องดีกว่านี้ อะไรที่มันพลาดไปแล้ว มันคืออดีต ให้มันผ่านไปสิ เราต้องทำวันนี้แล้วก็อนาคตให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็โฟกัสไปที่อนาคต ไม่ใช่นึกถึงเรื่องเก่าๆ พอเรื่องเก่าๆมันกลับไปแก้ไขไม่ได้เนาะ โอเคนะคะ จะห่วงก็แค่เรื่องของความรู้สึกเรื่องของอารมณ์ที่มันค่อนข้างอ่อนไหวในช่วงนี้ค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ การทำสมาธิ หรือว่าคุณอาจจะไม่ต้องนั่งสมาธิก็ได้ คุณอาจจะหาอะไรทำที่คุณสนใจ แล้วก็โฟกัสไปที่สิ่งสิ่งนั้นนะคะ บางทีมันจะดึงดึงคุณไปที่จุดจุดนั้นได้ ดึงความคิด ดึงสติของคุณ เนี่ยมันก็เป็นการทำสมาธิในในอีกรูปแบบหนึ่งได้เหมือนกัน เช่นบางคนอะชอบวาดภาพ ชอบเรื่องของศิลปะ พอเวลาที่คุณตั้งใจทำงานตรงนี้อะทำงานศิลปะของคุณไปอะคุณจะไม่มีเวลาไปคิดเรื่องอื่น คุณก็จะแบบโฟกัสแต่เรื่องนี้ หาอะไรที่คุณชอบ หาอะไรที่คุณสนใจ แล้วก็ทำ แล้วก็สนใจแต่เรื่องนั้นๆ นั่นแหละ คุณจะมีสมาธิอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น แล้วคุณจะหลุดออกจากไอ้ความทุกข์ความเศร้า ที่มันอยู่ในใจ อย่างน้อยๆอ่ะ มันอาจจะแบบแค่ช่วงเวลาหนึ่ง มัน ก็คิดง่ายๆอ่ะ เหมือนคนที่แบบกินเหล้า กินเหล้าเพื่อให้ลืม อ่ะ แต่พอหายเมา มันก็จำอีก ความเจ็บปวดก็กลับมาอีก หรือบางคนแย่กว่านั้น กินเหล้ายิ่งเมายิ่งเจ็บ ยิ่งจำ <laughs> ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะ การใช้วิธีแบบดื่มเหล้าอย่างเงี้ย บางทีมันไม่ดีหรอก มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ลองไปหาอะไรที่มันสร้างสรรค์ทำดีกว่านะคะ เผื่อว่าจะช่วย healing ช่วยเยียวยาจิตใจของคุณได้ ช่วยดึงคุณออกมาได้ ทำแบบนี้บ่อยๆ ซ้ำๆ เดี๋ยวมันก็หลุดเอง ไอ้ความทุกข์ทั้งหลายนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ